โอ้ติดเที่ยวเดียวเป็นยังไง กันศาสตร์รถครับ เอาเลยครับซูเปอร์แม็ก งานนี้มีขาดครับ เขาเชื่อมไปน้อยเดียว แต้มมาน้อยหนึ่ง สองจุด
พอดีแล้วเมื่อเสี่ยว
ฮะ
พอดีแล้วครับเมื่อเสี่ยว
ใส่น้ำตาลหลายๆ มันจะขาดมันจะเฮีย เรียบร้อยครับติดอยู่นี่มานี่โอ้
พอดีขาดจ้อย
โอ้เริ่มสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีหลักกระทักทายด้วยพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีหลักกระทักทายพี่น้องบัสมองสบอนครับกลับผมใจหนุ่มท่อนก้อนบอกพ้นจากครับ อยู่ในช่องอุบลดั้มซิ่งเข้าคือเก่านะครับ ซุปเปอร์แม็กเรียบร้อย <laughs> ติดครับโอ้บริแลนยากครับ นี่ ทมมองนี้ครับประมาณจัก สองร้อยนาทีพันนะครับพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิได้สำไหน แล่นยากครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ งานถ้อยอยู่นะครับแต่ว่ามันก็แล่นยากนิดหน่อยเพราะว่า มันก็เพิ่งเลี้ยวหน้าเนาะนะครับเพิ่งเสร็จนา รถนี่คือ แต่งในงามแท้นี่ เดี๋ยวยางไปสัมผัสก่อน เบาทัก โอนใส่หัวเก๋งยางโก้ยางหรูยางเท่วันนี้เปิด เริ่มแต่งครับเดี๋ยวเลือกเลือกกันศาสตร์พี่น้อง กันศาสตร์บังฝุ่นนาเออเพิ่นจะเอานะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ กัน คนขับรักษารถจะสิโอ้นะครับพี่น้องอยากแต่งก็แต่งไป งามเลยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวทักครับ ไปไหนนี่โอ้เดี๋ยวตุ๊กตามาใส่เอ้า ก็ยังเห็นหมู่บ้านนี่สองตัว ไหนไม่อีกหรอวะ
ครับ ครับ โดด
ไหนไม่อีกเหรอ
มันโดดโลด
ฮะ
มันโดดโลด
โดนมาใส่ละมัน
โดดโลดอยู่ในป่า
<laughs> มันโดดรถอยู่ในป่า ทางอาจีเลียนยากปะ
ห่างแง่ครับ
ยากแห้งเลยครับ
ครับแหนบต้องแสดงไม่ไม่โลด
ฮะ
แหนบก็แสดงไม่ไม่โลด
<laughs> เสื้อเดียวก็แสลกกันไม่โหลดบ้า บ่จังทอขั้นขาวดอกขั้นขาวยังเดินเปลี่ยนอัน เบิดอันนั้นเลย เพื่อเบิด อัน ข้างหลังน่ะ เบิดไปสองหมื่นมานี่
แกกับปั๊บมันความร้อน
ฮะ
แกกับปั๊บอุณหภูมิความร้อนเราได้เสมอเนี่ย
เป็นยังไง
มันปรับอุณหภูมิครับ
ว่า
อากาศมันหนาวก็เลยปรับมันเป็นความร้อน
ว่า <laughs> มันเย็นอยู่วะนี่
ครับผม
ว่าเย็น
ครับ
สร้างเข็มมาใส่เฮ็ดแอร์
ครับผมครับ
เอา เราเสียยังไงวะนี่
ครับ
ถ้าเปลี่ยนคิวอ่ะ
รอ
รอคิว
ครับ
เออ เอาอะไรครับแอร์ว่าเย็นมาสั่นมาเอาใส่ฮีเตอร์อะไรนี่เหรอ อาจจะใส่ยังไม่ได้เยอะครับล่องทางก่อนพี่น้อง เอาใส่ทางบ่ โอ้ไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้ใส่หลายครับ แน่จัน มันเป็นยังไง เละบ่ เละเป็นโจก น้ำไหลพี่น้องโอ้พวกคุณ หินอยู่เด้อแต่ว่าน้ำบอก น้ำบอกครับ อันนั้นเอาไปใส่ทางแล้วบ้างนั่นเนาะ ปูทางเดี๋ยวเด้อ แนมหาให้นะครับ แนมหาให้เอายางปูดี หินตัวนี้มันก็เปียก หินเปียก เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่งออกมากันนี่โอ้ ติดอีกแล้วเหม็นขาดกุ๊บทีบเลยวะนี่ โอ้ยังสี่ว่านาบืนครับ บืนมาเลยเด้อ <laughs> เหม็นขาดครับว่าไปดอก มันยังมีน้ำครับ ดินนี่ยังแฉะๆครับพี่น้องนี่เนี่ยเบิ่ง ซุ่มๆนุ่มๆ อาจจะยากๆหน่อยนะครับอันนี้เอามาทำทางนะให้ถนนเห็ดทางครับ เอเจเนาะสิได้เงินเพิ่นมันนี่ เอาอาจารย์เสี่ยงครับ อาจารย์เสี่ยงอาจารย์นักดนตรีของเรา ทำการพี่น้อง เอาไปสโลเหลืองมาแล้วเรียบร้อยขึ้นครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอารถล่องครับ ติดปุ่นอีกวะ บ่ติดครับ บ่ติดบ่ติด ไปได้เรียบร้อยครับไปได้ดี <laughs> อืม อาจจะเป็นหนัง หนังกบหนังเตาครับเฮ็ดยากๆแน่จังหน่อย ต้องแต่งทางดีๆครับพี่น้องเอาอยู่กับเจ้าสานีเรานะครับเอ็น วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดเก่าครับพี่น้องครับมีงานมีการเดินสายเดินหาในเด้อนะครับ ทีมงานเราพร้อมบริการนะครับหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพร้อมบริการพี่บริการน้องมดซื้อหมองซื้อบอลครับ อยากได้โคกน้องนานะครับอยากได้ดินถมทีอยากได้ยังได้เบิดครับพี่น้องทีมงานเฮาเฮ็ดให้พี่น้องได้คือเก่า <laughs> จัดทำทางดีๆก่อนนะครับ งานก็เริ่มพอมีเฮ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้ หากเฮ็ดยากเพราะว่า อ่ามันติดลม นะครับมันติดลม ยำกันไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แน่นเองดอก เอาคำคำพี่น้องอีกหนึ่งเที่ยวครับ ก็แลนขั้นเดียวกันเฮ็ดทางครับเบาทักใส่ผู้เดียวเลย สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกสองนาทีโดยประมาณนะครับพี่น้อง ไปแล้วไปได้บ่ได้ <laughs> โอ้ยเพิ่งเปลี่ยนไอ้ ข้อหลังใหม่ มันขาดครับ แต่ว่าใส่ไม่เยอะ ขนาดที่ได้อีดอกปวดไปแล้วโดงๆเลยครับทางนี้ก็โขดหิน บ่เข่ามาไหนครับ เราจะทำการเปิดหน้าดินออกนะครับเปิดหน้าดินออกเพื่อว่าสิแลนสั่นหินเลยให้มัน ง่ายๆนี่จังหน่อย วันนี้เป็นอาจารย์เสี่ยงครับทำการ ตัก อยู่ที่บ้านบ้านยังวะบ้านนนลังครับบ้านนนรังซิตี้ครับหมู่หกตำบลน้องอุ่มอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งนะครับผมอาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปมาในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่ายากแห้งพี่น้องเลย เรียนเบิ่งงานทางนั้นทางนี้ครับ เรียนกลับไปกลับมา มากำไฟทั้งพี่ครับ <laughs> มีแต่ผู้เบา นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ ซูเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าวนะครับเสียแม็กครับบเรียนต่อเลย ฮะบเรียน
ฟังแล้วบริเรียนต่อเลยครับ
บเรียนต่อเลยกันส้นขาด
ครับ
เสือกับเบาเจ๋งหน่อยรถหน่อยก็มูเรียนอยากบเรียนเลยจอดไว้ <laughs> คนก็หน่อยรถก็หน่อย นี่ยางเจ็ดครับพี่น้องคันนี้ยางเจ็ดนะครับ
อาสาเป็นพ่อครัว
เอออาสาเป็นพอขั้วกำลังทำการหนึ่งเข่าอยู่นี่หนึ่งเข่านะครับหุงเข่าปอไฟ ผู้สาวสนใจติดต่อนะครับหนึ่งเข่าก็เป็นเห็นกับเข่าก็ได้ เออกินเหล้าก็เก่งกันละสิ <laughs>
สุดท้ายนี่ละ
ฮะ
เขาจะมากันสุดท้ายนี่ละ
เอานะครับนี่ทีมงานครับอยู่กับทีมงานนะครับพี่น้อง กะให้บ่าวทักเป็นคนเรียนผู้อุ่นผู้เดียวมันกำลังมานะครับกำลังมา
นี่คือประกาศให้
เอาหนึ่งเที่ยวก่อนจอดครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับนี่ละวิถี ของหนุ่มรถดำกับหนุ่มรถจกครับกะสีอยู่จังสี่ล่ะ ครับอยู่ผู้เดียวหมู่เขาก็จอดไว้ละวะนี่ ฮะ หมู่เขาจอดไว้ละ
เพิ่นได้หลายแล้วครับ
ฮะ
เพิ่นได้หลายแล้วครับ
ว้า เพิ่นได้หลายแล้ว โอ้ยตายแล้วเรียนผู้เดียวครับรถดำจอดไว้พุ่นทางหุ่นขั้นหนึ่งครับแต่ว่าสร้างเข็มบ่อยู่ สร้างเข็มมายังเพชรแอร์เรียบร้อย ปวดอยู่บางเดียดพุ่น เอาใส่ซ้ำอีกละไปเฮ็ดทางครับ จัดไปอีกหนึ่งเที่ยว โอ้ยอาจจะ ก็เก่าแน่เด้อพี่น้องเด้อสภาพรถก็ได้พุ่นนะโดดดงๆไปเลย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามฝากพี่น้องกดติดตามเลยกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเนี่ยนะครับ ทีมงานเฮาก็ยังเห็นงานเหตุการณ์คือเก่ารับบริการพี่บริการน้องเบิดสมองสุวรรณครับ หากพี่น้องสนใจนะครับอำเภอธงศรีอุดมอำเภอเดชอุดมนะครับน้ำเยื่นน้ำคุณเบญจลักษ์ กันทลักษ์ หน้าสวงหน้าเยี่ยนะครับ เอิ้นไซเอิ้นหาครับเฮามีรถบริการฟรีบริการน้องวัสมองสุบอนราคากันเองครับ อยากได้แบบไหนจัดให้ได้เวิร์ดอยากได้เมาอยากได้เที่ยวครับจัดให้พี่น้องนะครับอยากได้รายวันรายมื้อเอาว่ากันมาเด้อนะครับทีมงานเฮาพร้อมบริการพี่บริการน้องครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับกระผมใจเอกหนุ่มต้นก้นบอกก้นจ่าเป็นคนรับสายครับพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่เบิ้งนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามานะครับในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับอำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีเงินใส่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ